คุณพ่อของโอลิเวอร์เป็นกัปตันเรือเดินสมุทร และโอลิเวอร์เอง ก็กำลังรอคุณพ่อที่เคยสัญญาว่าครั้งต่อไปจะพาเขาออกเดินเรือด้วยกัน
ปูนปูน เรือกำลังจะออกแล้ว อ๋อ
โอลิเวอร์
พ่อครับ
เป็นไงบ้างลูก วันนี้ทำไมดูร่าเริงจังเลยฮะ
แน่อยู่แล้วครับพ่อ ก็พ่อเคยบอกไว้ว่าคราวหน้าจะพาผมไปด้วยไงครับ รู้ไหมว่าผมคอยนานขนาดไหน
โอลิเวอร์ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่า เลิกพูดเรื่องนี้สักที <sighs> ลูกยังเด็กอยู่ ยังไปไม่ได้ คุณกลับมาก็ดีแล้ว ทำไมลูกเราถึงได้งองแงอย่างนี้นะ ฉันบอกแกแล้ว แต่แกก็ไม่ยอมฟัง
ไม่เป็นไร พ่อสัญญาไว้แล้ว ก็ต้องพาไปสิ
อัสสา
ออกเรือครั้งเนี้ย พ่อจะพาลูกไปก็แล้วกันนะ
ว้าว พ่อเราสุดยอดไปเลย
คุณ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ครั้งนี้ผมออกเรือไปไม่นานนะ ผมจะพาลูกไปก็แล้วกัน
ว้าว ยี่ดูนั่นสิฮู้ตรงนู้นยาฮู
โอลิเวอร์สนุกกับการเดินทางครั้งแรกกับคุณพ่อ
ฮ่าดูนั่นสิ นั่นไงเจ้าจ๋อตรงนู้นยังมี อ้าว อยู่นู่นไง
เขาเที่ยวเดินสำรวจมุมโน้นมุมนี้ภายในเรือจนทั่ว แต่เมื่อเวลาผ่านไป1 วัน 2 วัน โอลิเวอร์ก็เริ่มรู้สึกเบื่อและก็อ่อนเพลีย
หาย มีแต่ฟ้ากับทะเลจริงๆเลยนะเนี่ย น่าเบื่อจัง เฮ้ย คิกกี้ เราจะเล่นอะไรกันดีนะ เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย มานี่เดี๋ยวนี้นะ นั่นไง คิดว่าจะหนีฉันได้เหรอ อยู่นิ่งๆนะ จะจับได้แล้ว
โอ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าจ๋อ เอาคืนมันเดี๋ยวนี้นะ คิดว่าจะหนีฉันได้เหรอ อยู่นิ่งๆนะ จะจับได้แล้ว จะจับได้แล้วอะ
เจ้าลิงเกือบจะถูกจับ แต่ก็หนีไปได้ ส่วนโอลิเวอร์พอได้สติอีกครั้งหนึ่ง เขาก็รู้ว่าเขาขึ้นมาที่สูงมากๆจนปีนลงมาเองไม่ได้ โอลิเวอร์รู้สึกกลัวว่าจะตกลงมา จึงยิ่งจับเสากระโดงเรือแน่นขึ้นแน่นขึ้น
โอ้โอ้ นั่นมันลูกชายกัปตันเรือนี่เอ้าเฮ้ย นั่นลูกชายกัปตันของเรานี่นะตายแล้วโอ้ยงานเข้างานเข้าลูกชายกัปตันเรืออยู่บนเสากระโดงเรือ
โอลิเวอร์
เมื่อบรรดาลูกเรือเห็นโอลิเวอร์ จึงเริ่มพากันตะโกนเสียงดัง แต่ก็ไม่มีใครช่วยโอลิเวอร์ลงมาจากข้างบนเลยสักคนเดียว
โอลิเวอร์ จับแน่นๆนะโอลิเวอร์
พ่อครับ
อดทนไว้นะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กัปตันครับก็โอลิเวอร์นะสิครับ ก็คงจะวิ่งไล่อยู่กับลิง ดูสิครับ
โอลิเวอร์ โอลิเวอร์ ได้ยินเสียงพ่อไหมลูก
ครับ ใช่ปะ
ตั้งแต่ตอนนี้นะ ฟังที่พ่อพูดให้ดีนะ ปล่อยมือจากเสากระโดงเรือแล้วกระโดดไปในทะเลเต็มแรงเลยนะ
พ่อครับ ผมทำไม่ได้หรอกครับ ยังไงผมก็ทำไม่ได้หรอกครับพ่อ
โอลิเวอร์ ฟังให้ดีนะ
ผมทำไม่ได้หรอกครับพ่อยังไงก็ทำไม่ได้ครับ
กัปตันครับ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ โอลิเวอร์จะต้องตกลงมาอย่างแน่นอนเลยครับ กัปตัน
โอลิเวอร์ พ่อจะนับ1 ถึง 3นะถ้านับ3แล้วยังไม่กระโดดลงแล้วก็ พ่อจะยิงลูกนะ1
ผมทำไม่ได้หรอกครับพ่อยังไงก็ทำไม่ได้ครับ
2
รู้แล้วครับพ่อผมจะกระโดดก็ได้แต่ว่าพ่ออย่ายิงผมนะ
ถึงแม้ว่าจะรู้สึกกลัว แต่โอลิเวอร์ก็ฟังคำพูดของพ่อ จึงกระโดดจากเสากระโดงเรืออย่างเต็มแรงลงไปในทะเล โอลิเวอร์ที่ตกลงไปในทะเลได้รับการช่วยเหลือจากลูกเรืออย่างปลอดภัย ถ้าโอลิเวอร์ปล่อยเสากระโดงเรือแล้ว อาจดูเหมือนว่าจะต้องตาย แต่เมื่อฟังคำพูดของคุณพ่อ แล้วปล่อยมือจากเสากระโดงเรือ เขาก็รอดชีวิต เมื่ออยู่ในความคิดของเรา และรู้สึกว่าไม่มีทางและทำอะไรไม่ได้เลย แต่เมื่อทิ้งความคิดของตัวเอง และรับความคิดของคนอื่นเข้ามา แล้วเราก็จะได้พบกับหนทางใหม่